สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดังได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจโดยมีใจความว่า ถ้ามีสามสิ่งนี้ คนร้ายไม่รอด ติดคุกแน่นอน ในคดีน้องชมพู่ เจ้าหน้าที่ไม่ได้พูดถึงหลักฐาน สามอย่างนี้ ทั้งทั้งที่จริงแล้ว มันเป็นจิ๊กซอว์สำคัญมาก ในคดีฆาตกรรมต่างๆ หรือว่ามีเพียงศาลเท่านั้นที่รู้ว่ามีหรือไม่มี ในความคิดของผม ผมคิดว่า สองในสามสิ่งอย่างนี้ ตำรวจน่าจะมี แต่ไม่เปิดเผยให้เรารู้ นั่นคือ ลายนิ้วมือคนร้าย และอาวุธที่คนร้ายใช้ในการหั่น หรือตัดผมของน้องชมพู่ ลองนึกภาพดูว่า หลักฐานต่างๆ ในที่เกิดเหตุ มีมากมายหลายชิ้น มันน่าจะมีสักชิ้น ที่ยังมีลายนิ้วมือของคนร้ายติดอยู่ ถ้าโชคเข้าข้าง และที่สำคัญ ถ้าโชคเข้าข้าง เจ้าหน้าที่อีก ในศพของน้องชมพู่ เกิดมีลายนิ้วมือคนร้ายหลงเหลืออยู่ ทุกอย่างน่าจะง่ายขึ้นมาก แต่อย่างที่บอกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่ได้พูดถึงลายนิ้วมือ คนร้ายเลย อาวุธที่ใช้ตัดผมน้องชมพู่ สิ่งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่เคยเอ่ยถึง บอกแต่เพียงว่า คนร้ายหั่นหรือสับเส้นผมให้ขาดเท่านั้น ผมก็ได้แต่หวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถตรวจยึด หรือหามีดที่ว่านั้นมาได้ และเปิดเผยในชั้นศาล ดี เอ็น เอ ข้อนี้ยากมาก ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีหรือไม่ หรือมีเฉพาะ ดี เอ็น เอ เส้นผม พิสูจน์ อัตลักษณ์ บุคคลเท่านั้น ภาวนาให้มีครบทั้งสามอย่าง จะได้จบจบไป แฮชแท็ก คดีน้องชมพู่ แฮชแท็ก สืบข่าว อี พี สอง มาเป็นภาพนิ่ง แทนคลิป คดีน้องชมพู่ สามสิ่งนี้จะมัดตัวคนร้าย หนึ่ง ลายนิ้วมือ สอง มีดตัดเส้นผม สาม มีดตัดเส้นผม ดี เอ็น เอ และทางด้านของเพจดัง เพจกูอีแฉ เด็กกูจัดให้ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีใจความว่า ไงพี่โล้น แหมแหม ตามหาความจริง กับไม้แม่ โสเพณี มึงตามหาเจ้าของกล่องดำก่อนดีกว่าไหม ผมรองทรงเป็นผู้ชาย แถมรู้เรื่องกฎหมายอะไรของมึงนั่นนะ กูเห็นชอบไร้สด แชะ แขวะคนแบบลอยๆ แต่ไม่เอ่ยชื่อ ถึงมึงไม่เอ่ยคน ไม่ใช่ควาย ที่จะได้ไม่รู้ มึงหมายถึงใคร ฮ่าฮ่าฮ่า ไหนอ่ะ กล่องดำเจ้าปัญหา ไรนั้น อยู่ใสนะ ตอนนั้นเห็นนั่งเล่นน้ำลาย ให้ควายฟัง อยู่ว่ารู้ตัวแล้ว เอาไปเอามา บอกว่า ต้องรอพนา ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนหลังกลับลำอีก รอตำรวจ เอาไปเอามาบอกตำรวจ ไว้ใจไม่ได้อีก จะต้องเข้ากทมเองล่ะพนา ปรากฏมึงตอแหลว่างั้น แล้วตอนนี้เอาอีกแล้ว ตามหาเจ้าแม่ โสเพณี กูว่ามึงควรตามหาตัวตนมึง ให้เจอก่อนเหอะสัตว์ วันนี้อีกอย่าง พรุ่งนี้อีกอย่างหนึ่ง ลื่นไหล เหมือนหัวโล้นมึงเลย กาก กูขำ พอพอนะมึง อย่าหิวโหยแสง เด็กกูตบ โล้นเล่นซะเลย หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า หัวแม่งเหมือนส้นตีน ส้นตีนคนใกล้จะแตก สมกับที่หมอปลาว่า มันแค่ไอ้ทนายภูธร บ้านยังไม่มีปัญญาสร้างเลย มีแต่บ้านเขา หัวมึงอ่ะ มันแสงน้อย เลยต้องหาแสงเพิ่ม โดโด กูร้อน อีเฮีย เพจดังได้ตอบกลับข้อความนี้ว่า หิวทั้งแสง หิวทั้งเงิน คนถัดไปบอกว่า ไปสผอ.กกตูมสิจ๊ะ พี่ตะเกียบ ไร้ราคาอย่าไปให้ราคามัน อยากดังอยากแรง แต่แม่งเสือกโง่ ชาวบ้านที่มันลงเลือกตั้งคิดถูกแล้ว ที่มันสอบตก ขำ กูลงครั้งต่อไปด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ตามหาอะไรไม้มะค่า ผิดเต็มๆอยู่แล้ว เพราะพ่อตามันเอามาให้ ทำเสาบ้าน ตัดหัวตัดท้าย แค่นี้มองไม่ออกเหรอวะ เด็กประถมยังมองออกเลย แล้วอีเมียมันนั่นนะแต่งเรื่องขึ้นกับนางรำ ฝันบ้าบอว่าไม้มะค่าแต้อยากเป็นต้นตะเคียนทิพย์ขึ้นมาทันทีสารพัด แต่งเรื่อง ขึ้น ถูกหวยทิพย์ก็มา จัดงานคอนเสิร์ตจินตลาเต็มวงทิพย์ก็มา สุดท้ายคนถูกหวย พ่อแม่ป่วยกระทันหัน พวกต้มตุ๋นหลอกลวงสงสัยมีลูกความเป็นนักต้มตุ๋น หลอกลวงคนไทย ด้วยกันเลยต้องไปด้วยซะงั้น ปัญญาอ่อนยังน้อยไป แถมยังคิดกันไม่ได้ ตัวเฮียเลยนะมึง ไอ้สมเกิก กูว่าไอ้นี่โดนของแล้วล่ะ เมื่อก่อนปากดีๆช่วงหลัง ออดอ้อนไอ้เทวดาจังเขามีอะไรกันแล้ว สิ้นแววซะแล้วหนอใจ หิวแสงอยากออกทีวีจัดแต่ไม่มีใครเอามันออกทีวีสักช่องเงิบสิคะ ควายในร่างคนทุย ฝนตกขี้หมูไหล คนจันไหลมาพบกันฮ่าฮ่าฮ่า